เบ้าพี่น้องพุ่นน่ะ มันเลิศสะแมนแตน อันไฟก็ส่องดีดีเด้สิบอกให้ อันเชียดโชคดีพี่น้องสุขุสู่คนเลิศคักพี่น้อง กินนมกินข้าวกับลาบงัวยามมื้อคืน เลิศสะแมนแตนเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บลาบงัวพี่น้องเอ้ย ลาบงัวอย่ามากินกันพุ่นน่ะ อัน ย่างไปซื้อตั้งไกลเด้อสิบอกให้ฝนตกปานใดก็ไปย่างไปซื้อ อยู่ป่าตองฝนตกแฮงทั้งฝนตกทั้งฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกุยเอาคำใหญ่ๆ อืม อือๆๆผม แซ่บ สีสันแบบอืม เอาอหย่างมาห้องมันจะเห็นมองเห็นคัก อืม เนี่ยมาห้องเนาะ นะครับ เจ้าจะได้มองเห็น เห็นปะ เอาปานนี่แบบตะแคงไปตะแคงมาเหียซะเนาะ เห็นปะ กล้องนี้กันเออสิได้ไหมพุ่นน่ะ ได้เห็นคักๆไหม เออแต่ไม่แต่โอ้เฮียเฮียอืม อืม มันคักซะเลยชมพูนี่ อยู่ป่าตองนี่นี่ เราเลือดสมันแตกพุ่นน่ะผักล้างเอาเลยนี่ บ่ล้างบ่ได้ ย่านเพิ่นล้างบ่สะอาดเนี่ย อืม คำใหญ่ๆไปหน่อย อันนี้ก็เพราะอันนี้ อืมอยากอ้างนะจ๊ะ ไหนๆก็กินอ่างเราก็ต้องอ้างเนาะนั่นแหละเลิศสมันแตกเลยอืมมันเลียดนี่ อืม มันกินทุกข้างอืมข้างมันหลังแซ่บ บอกว่าบ่เอาเผ็ดหลายเผ็ดอืมบอกให้ใส่พริกหน่อยๆ ก็บ่ฟัง อืม แต่ว่ามันแซ่บมันเลิศ อืม มึงเอา อืม เลิศ อืม ผมกับพ่อผม ลืมมัดผม ยังบ่งามอืม อืมแซ่บ แต่เป็นอะไรบอกว่าบ่เอาเผ็ด เอาพอดีพองามเอาให้เผ็ดโพด อืม แซ่บโพดแซ่บโพด ซื้อของมาสองถุง ย่านบ่อิ่ม อืม ซื้อมังคุดมานำ มังคุดโลละร้อยแปดสิบ อยู่หน้าโรงแรมนี่อยู่ซอยสายน้ำเย็นอันทั้งหน้าหาด เพิ่นขายอยู่แบบรถเข็นไหมรถเข็นแล้วเพิ่นตั้งขาย ตามถนนมา ขายโลละสามสามร้อยบาท มังคุด บัดนี้ยายชมไปซื้ออยู่ ซอยซอยใส่น้ำเย็นอยู่หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลใส่น้ำเย็นแหมมันที่มีตลาดอยู่ห่าง ซื้อมา โลละร้อยแปดสิบ ซื้อมาสองโลครึ่ง คันแม่นเอาเงินไปอั่นพกเงินไปหลาย ก็สิซื้อมาหลายอยู่ พกเงินไปอั่น เจ็ดร้อยกว่าบาท บัดนี้มาซื้ออั่นข้าวกับมาซื้ออั่น ลาบงัว แล้วก็มาซื้ออันนี้ ย้านเงินบ่พอไงก็เลยซื้อมาสองโลครึ่ง เพิ่นแถมให้หน่วยหนึ่ง สองโลกับหกขีด เพิ่นแถมให้ แถมให้หนึ่งขีด พ่อค้าใจดี อืม มันเลิศ มากินกันกินอันนี้แล้ว ได้กินมังคุด กินนี้เราก็นอนต่อไปยากอย่างใช้ลำพู วันมันบ่เห็นหยังได้กินกับนอนกับเที่ยวต่อเลิศมันแต่ง